สวัสดีทักทายยามดึกด้วยนะครับ สำหรับสนามบินไหน ซานดิเอโกครับ S A N เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ พอดีมีสัญญาเท่าที่เคยหมดสามลำเอ่อหมดสัญญาแล้วใช่ไหม มี partner ครับ อาร์มไทเวคุยกันก่อนหน้านั้นใช่ไหมว่าบอกว่าถ้าหมดสัญญาละให้ move สัญญาไว้ที่ไหน จำได้นะแต่จริงสนามบินนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นครับ ขอขออนุญาตยกเลิกสัญญานะสำหรับ partner ครับ จากวอชิงตันไอเดียถ้าเป็นรุ่นนี้ไป เอ็ม เอส วาย ได้ไหม รุ่นนี้ไป เอ็ม เอส วาย ได้หรือเปล่าสามลำเนี่ย ประมาณนั้นลองดูครับ ยังไงขออนุญาตครับ move สัญญาหรือว่ายกเลิกสัญญาเนาะไม่รับสัญญาให้นะ เพราะว่าสนามบินนี้ไม่ค่อยได้เข้าเล่นอ่ะอ่านะมันทำทำภารกิจยากมาก ขออนุญาตยกเลิกนะ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสัญญาที่ที่แสนดีมากเลยอะ <laughs> ตามตลอด ตามตลอดอย่างนี้นะทำไมตามกันจัง ตามคักตามแน่นอน move สัญญาไป เอ็ม เอส วาย ได้ไหมประมาณนั้น ต้องต้องดูด้วยนะครับ สัญญาพันธมิตรอะว่ารุ่นที่ยกเลิกมาว่าไปไป เอ็ม เอส เอส วาย ได้ไหมวันนั้น เดี๋ยวจะเข้าไปรับสัญญาให้ครับ ขอบคุณสัญญาการเชื่อมต่อด้วยนะครับ ขอบคุณสัญญาดีๆสำหรับพันธมิตรด้วยนะครับ มีไหม อันนี้จะเป็นกิจกรรมครับ กิจกรรมประจำสนามบิน ที่ซานดิเอโกครับ ไม่เอามาทำภารกิจดีกว่า ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณด้วยนะครับ มันมืดมองไม่เห็นว่ะ ตามน่ะ ส่วนใหญ่จะเจอสัญญาพันธมิตรที่ตามอะ ตามกันจัง เคลียร์ไม่ทันนะ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อสัญญาฝูงบินผู้เล่นครับ ขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ